สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสมองสบอนสบายดียามเที่ยงคืนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ยินดีรับชมช่องของน้องพาโชคพี่น้อง
บ่ของได้ แม่นหมดแล้ว โอ้
เอ๊ะโอ้ย
เด้อใจ
อ้าวมันมีเห็นเลย
ได้ฟังแต่เสียงพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ไปเบิ่งตัวจริงใกล้ๆเลย ยังบ่ได้แล้วเวียกยังทอดทอดปลาพี่น้อง
ชีวิต
เอ๊ะบังเอ้ย อือมาเอ้ยมา
เอาแต่สาวลูกหาแสน
ทอดปลาแล้วก็สิได้ ไปหยิบจักบาทพี่น้องเอ้ย
ได้ยินว่าพี่ น้อง
จักหน่อยสิพาไปเบิ่งแขกคนมาเบิ่งหลายหรือบ่หลาย
ผู้สาว
น้ำพันได้ไปส่องๆเบิ่งได้เฮาน่ะ หาทอดปลาแล้ว
ยังหลายบ่
อีกหมอหมอสุดท้ายแล้วนี่ ทอดปลาแล้วเก็บแล้วก็จักสิไปส่องเบิ่งบ่า <laughs> เรามีมากินข้าวรอบดึก
อยากนอนแล้วแหละ
ง่ายอยากนอนคือกันนะ
อยากนอนพันสินอนก็บ่ได้นะ
มันบ่แล้ว
มื้ออื่นผู้ใดจะสินอนหัวมัน
เอาเฮากันยังว่าเผื่อเขาเจ้าสุกกันยังก็บ่ายโมงสองโมงก็เก็บหนึ่งข้าวเลยได้บัดนี้
อ้อก็นึ่งข้าวให้กิน
นะนี่แป๊บเดียวเนี่ยเขาหากระลำเนี่ยมัน
ให้กินเลยได้บัด เออ
สิเที่ยงคืนเลยเนี่ย
เที่ยงแล้วนี่นะ ใกล้เลย
เดียวนะ
เออ
อันนี้นะเก็บนะเผื่อแล้วตีสอง
<laughs>
เราอะ
มันก็สิซ่าปานนั้นบ่เจ้า
มันหนักแต่ขนาดผ่านเต้นผ่าน
ว่าน่ะก็บ่มีมากินข้าวรอบเที่ยง ถ้าทอดปลาแล้ว เก็บข้าวแล้วแล้วก็สิไปส่องๆเบิ่งบัด
เจ้าภาพนี่นอนบ่ได้คันบ่แล้วงานนอนบ่ได้
<laughs>
ก็แล้ว
เจ้าภาพบ่สามารถนอนได้พี่น้อง
อืม
เพิ่นน่ะนอนมื้อละชั่วโมง
ขนาดที่เขาไปนอน
เมื่อคืนนี่ก็นอนชั่วโมงเดียว
ขนาดเขาไปนอน
ตื่นตีสอง
ตาเนี่ยรับแต่หูนี่บ่รับ
เช้า บางเว้นเนี่ย
จะไม่ต้องลุกขึ้นมาอีก
มันยังคิดอยู่บ่
ว่างเว้นบางคำนี่เป็นนกกับ อยากนอนแห้งอีหลีเข้าไปนอนในชั่วโมงหนึ่งมันเข้าไปปลุกอีกแล้ว ไฟก็ดับ
<laughs> นอนบ่หลับ
ยังใจกระต่าย
อืม
น้ำบ่ไหล
ใช่ยังไม่ได้อาบน้ำอยู่
ก่อนไปอาบน้ำเลยเลย
<laughs>
ไปเปลี่ยนชุดใหม่ซื้อสีน้ำหอม
บ่มีบ่อยู่ว่าเลย
เบิดมื้ออ๋อมันดับ
<laughs>
บ่มีน้ำอาบ
แล้วมันไม่ได้มีน้ำ
ใครแต่เฮาเมื่ออาบอยู่เฮือนน่ะ เมื่อส่งป้าพอดีเลยอาบน้ำแล้วก็มา
อยาก อยากลากหน้าไปช่องเบิ่งทางใดก็แห้งเบิด
<laughs>
น้ำแห้งก็เบิด
จะว่าเอาหัวอะไร <laughs> ป้าน่ะยังขี้งอบ่เขาเข้าห้องน้ำอยู่บ่ <laughs> น้ำก็เบิดได้ก็บ่รอดบ่ต้องเข้ากันเอาโลด
เมื่อจะน้ำแห้ง น้ำแห้งบ่มี ใช่จะน้ำมาด่านเบิด
<laughs>
เขาทางจ้างเวิ้งช่างบอกว่ามันแห้ง
สี่มื้อเลยเนาะ
แต่หัว
สี่มื้อเลยใส่
น้ำก็น้ำมันเบิดมันแห้งแล้ว ใช่เบิดมือ
เบิดมื้อเบิดมื้อแต่ละมื้อห่วยมันแห้งติ บ่น้ำก็สิบ่หลายปานใดเนี่ยอ้ายแถวนี้นะ แต่แถวหน้าเฮานั่นบ่แม่นว่าเฮาเปิดได้เบิดคืนน่ะแต่ละมื้อละมื้อบ่ได้แห้งได้ แต่ละมื้อนะเปิดได้เบิดคืนสดแจ้ง ยามกลางเว้นเฮาปิดไว้บัดยามกลางคืนเฮาเปิดเบิดคืนสดแจ้งเปิดคุมื้อหากบ่เห็นแห้ง
ยันร้อยไปงีบอยู่
<laughs>
นี่แหละช่วงนี้เขาเจ้ากับพากันนอนนี่ เขาเจ้าสิตื่นมาประมาณตีสองตีสาม
จะไปนอนเดี๋ยว
นะครับ
แม่ใหญ่ก็เราก็ยังบ่ได้นอนนั่นเราก็
เออลงไปกินอยู่สาย
ฮะ
น้
หนาวโอ้ยอาบอยู่บ่น้ำนะจังว่าหนาวนะ
อ่าเรียบร้อย
ฮะ อาบเรียบร้อยคือหนาว พุ่นแล้วหาเบียดแถวนั้นแล้วหาเบียดผู้ชายแถวนั้นติ
หนาวดีก็ไม่ฮ้อน
<laughs> แม่น <laughs> ฮ้อนน่ะอยู่กะจักสิเป็น
เพราะมันเนี่ยฝนมันตกเขตอื่นเนี่ยมันเย็นเนาะ
มันเลยอากาศมันเลยเย็น โอ้ยอยู่บ้านดอนนะแห้งๆวางคำเนี่ย
บ้านอายุมันน่ะก็ยังแห้ง
มาได้ท้องกันยังตกแห้ง
อืม น่ะ
เลยปักซองไป
อือ
แล้วมันห้ามตกปัดปัด
ก็ดีคือกันมันบ่แห้งมันบ่เปื้อน
ยายพ่อยายแม่บ้านกลางโพตีจักไปอยู่มุมใด
อ่าคือว่าเอื้อยในตอนให้นอนอยู่ห้องกลาง
ของเรื่อยมันจะ
ใครแต่อากาศเป็นใจมื้อนี้นะ
อืม
พี่น้องเอ้ยบ่ได้ฮ้อน ลมเย็นวอยๆ
นมวีวี
ตอนแรกมันคิดง่อยแล้วผ่าห้องตุ้มต่ำตุ้มต่ำ
สามคืนรวดมันสิไหวบ่นี่บ่
<laughs>
หึ
อันยังอีแหละ อัน มาข้างหมอยังขึ้นอีแหละพี่ <laughs>
เออให้เขาเก็บเอาเด้อบ่ไหว พักผ่อน
บ่มีบ่ไหว
บางครั้งก็จ้างอัน เด็กๆอันล่างถ้วย แต่คนละแสนเห็นเขางงแงงงแงง
<laughs> เขากะล่างเขากะล่างแล้วเบิดได้
คน
ไปเนี่ย
เมื่อ
การนะจ้า ช่วงไพ่รับอันนี้
นิด อ้อยแล้วก็ผู้หญิงสองคนหัน
เขางมล่างนั่นก็เลยเออเอาเติมเงินให้เขาขายบัตรเติมเงิน
เขาล่างแล้วแล้วเขาก็เมื่อได้บัดมาห้อยมายกใหม่อีกเต็มจัดผ่านมาอื่นมัน
อันยกไม้ห้อง บุยโบราณเนาะเพราะอันนั้นแหละคนคนนี้เบิด
<laughs> แอบบอกว่า มื้ออื่นเช้าลุกแต่เช้าเด้อว่าไปล้างถ้วยซอยลุงให้มันแล้ว
เวลาผ่านไปไวอีหลี
อืม
เราเอามือนี่มาจักเท่าไรเดือน แต่ตื่นสมามันก็สิผ่านไปเลย
ตักบาตรแล้วก็แล้วเนาะ
สิแล้วแหละ เนาะ
อ้าวก็เดินหาได้บาทนี่
ลุงนาแล้วก็ปีนายค่ะ
ว้าย
ยังมาแล้ว
เออ
ทุกคนยังมาแล้วยังสิมาเมื่อยเห็ดสังฆทานอีก พี่อ้ายนะ
เออเออแม่น
เราขึ้นมาเมื่อนี้หรือวะ
ขึ้นมาแล้ว
เอาขึ้นมา
ฮอดแล้ว แสดงว่าแล้วมื่นมาเงินจัดต่ออีก จะได้ก็มื่นเขาพักผ่อนก่อน
ผัก บ่หลายกับผักซะจังมื้อหนึ่ง
ขอไปพักผ่อนก่อน
เออผักเอาแรงก่อน
ไปกระเพาะกูผักก่อนหน่อยเนาะ
ค่อยได้ปวดขาแต่
ป้าดก็คืองามแต่เนาะมันนี่
เบิดมือเมื่อวานบรินั่ง
อืม
ปวดขาเดี๋ยวยังบริหายอยู่
ฮะ
อยากกินยังมีแกงหน่อไม้
ยังอยู่เลย
ลาบ
มีทอดปลามีลาบซี
ลาบก็ย่างอยู่ข่อยอุ่นไว้อยู่ใน
ตัวลากข้างในยัง มักหุ่งกับขันอยากกระตำเอง
เจ้าสิกินยังบอ
มักหุ่ง
เพิ่น
เข้าไปหาลูกเข้าไปหาอยู่ในถูก
ก็มีเด้ขันอยากตำ
ข้าวปุ้นก็มี
โอ้ยอุ่นไว้
ยังอยู่ข้างใน
อุ่นไว้อยู่ในแจ้นี่นำ
เด็กน้อยเขาตักมากินนะนี่นะ เบิ่งดูเมตตานะเขาเขายุกเขาและเบิ้ลก็นอนชั่วโมงเดียว
อีลาพี่มะนาวพี่พี่
เออ
ตั้งนาฬิกาปลุกตีสามมาตีสองมันเข้าไปปลุก
<laughs>
บางค่ำเนี่ยเขาเจ้าพระสวดกันนั้นแล้วเขาไปนอน โอ้โหไฟดับมันเข้าไปปลุกอีก
ฟังแต่เสียงหมอลำเรื่องกัน <laughs>
มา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 
จอยนี่
ได้
คนก็หลายอยู่นะพี่น้อง เอ้าผู้นอนแล้วก็มี ผู้นอนก็มีผู้ลุกมากินข้าวก็มี
บัดนี้ผู้ฟังเอ๋ยนี่เนาะเพิ่นยังว่า หันมาลองซีมสมบักนาวสีบาดเบอร์ซะแล้วเพิ่นว่าต้นต่างต้นสวรรค์ส่งต่างกันหันมาย้อนบอนบ้านครอบครัวเท่าคำแสนซะเนาะพอไปเล่าตายปะห่างไล่ไก่แล้ว แต่ยังแต่ตนโตแก้วคำแสนไส้กับคำพานี่ผู้บาผู้ฟังเอ๋ย บอกคำพานั่นเป็นน้องผู้ลาสิจ๋าเว้าต่อผู้ฟัง คำพาละปิดนุ่มยอดฮิตอารมณ์ดีบ่าวคำพี่น้อยแทงคำแดนขมวนขอบอกให้พี่น้องมวนๆขน่อย ในนิทานอำนาจหักกำแพงเงินติดตามมันส้มเราฟังได้แล้ว
อำนาจหักกำแพงเงินพี่น้องเรื่องเพิ่นก็ได้
งามแท้แดงนางน้องเ
แข่งคำแดนสอน
แก้มแดงแด งชายดำน้ำ สาวแม่ห้างลูกสาม
หัวหน้าวงก็แม่นเอราวัณพี่น้อง
สั่งมางามกะลอจะขอเข้าหัวแม่วิวา แล้วมาทั้งน้องลา เอาผัวแต่ลองยาวไว้ บาดเขาป่าดีใจสั่งมางาม แท้เด้ น้อง อายนี่หมายปองสร้าง สาวลูกสามมาเป็นครู ขอดูแล ดูหน่อย
แล้วก็มาอยู่อยู่พี่นะ
สามคนนั้นในห้องเรียน
ลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้พบกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
โอ้